สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถจะมีอะไรมาให้ ชมเล่นให้เล่นกันนะคะ คือเหรียญพศเดียวกันรุ่นเดียวกันที่มีความแตกต่างนะคะป้านาถจะมาแนะนำให้รู้จักเพิ่มเติมนะคะ ให้ไปเล่นสนุกสนุกกันนะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็จะมีอย่างพศ1บาทนะคะ1บาทปี 2536 ก็จะมี6เล็ก6ใหญ่ใช่ไหมคะ อย่างตัวอย่างที่ป้านาถให้ดูนี่นะคะ อันนี้36 6เล็ก6ใหญ่เขาไม่ได้แยกว่าปีไหนรุ่นไหนผลิตเท่าไหร่นะคะเขารวมมานะคะ เลข6นะคะ6เหรียญแรกคือใหญ่นะคะ6ที่2คือเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญ บาทปี2536 6เล็ก6ใหญ่เห็นไหมคะ6เล็ก6ใหญ่ชัดเจนนะคะ เลข6นะคะ6เล็ก6ใหญ่ จำนวนผลิตเขาจะรวมมาเลยนะคะจำนวนผลิตทั้งหมดนะคะ235ล้านเหรียญค่ะ235ล้านเหรียญนะคะ6เล็กจะมีราคากว่านะคะ6เล็กราคาประเมินไม่ผ่านใช้อยู่ที่100บาท6ใหญ่ ไม่ผ่านใช้อยู่ที่40บาทราคาประเมินนะคะ ราคาซื้อขายจริงๆอาจจะไม่ถึงนะคะ ค่ะ แล้วจะมีอีกปีหนึ่งนะคะที่ให้เล่น คล้ายๆกันนะคะ เหรียญ1บาทเหมือนกันนะคะ1บาทพอ อันนี้ที่ป้านาถพูดถึงนะคะ1บาท1บาท เอ่ยเข้าจะหน่อยหนึ่งเนาะว่าเป็นเหรียญอะไรเนาะเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลพระบรมรูปรัชกาลที่9นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ พระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ค่ะชนิดราคา1บาทนะคะ ขนาด20 มม.น้ำหนักนะคะ 3.4 กรัมนะคะจำนวนผลิตนะคะปี2536นะคะ235ล้านเหรียญค่ะนะคะ มันจะมีแตกต่างแยกย่อยออกมาคือ6เล็กและ6ใหญ่ค่ะ6ใหญ่ ราคาประเมินนะคะ40 6เล็กราคาประเมิน100นะคะ ประเมินไว้สูงค่ะ ซื้อขายกันจริงๆไม่ถึงนะคะ อันนี้เป็นราคาคร่าวๆค่ะ แล้วเป็น UNC นะคะที่ไม่ผ่านใช้นะคะ และอีกปีหนึ่งนะคะป้านาขอแนะนำนะคะ ให้เล่นกันสนุกๆนะคะ ให้ไปหาดูกันนะคะเนี่ยค่ะ ปี2549ค่ะ ก็เช่นกันนะคะ จะมีแต่2549ไม่ได้เป็นแยก เลข6ชัดเจนนะคะ จะเป็นม้วนหัวค่ะ ม้วนหัวจะมีม้วนเล็กม้วนใหญ่ตรงเลข6เหมือนกันนะคะ แต่ จะดูตรงม้วน นะคะ เดี๋ยวป้านาจะส่งให้ดูชัดๆ เอาตัวอย่างขึ้นมาให้ชมชัดๆค่ะ ถ้าป้านาถืออย่างนี้มือจะสั่น ก็จะ ดูไม่ค่อยชัดเนี่ยค่ะ นะคะดูให้ดูเลข6นะคะเลข6เลข6ม้วนหัวเลข6เนี่ยค่ะม้วนหัวด้านในนี่นะคะเนี่ยค่ะม้วนเล็กนะคะถ้าจะเป็นแบบนี้คือม้วนเล็กม้วนเล็กเขาจะ มีช่องว่างเห็นไหมคะข้างใน ในกลางเลข6เขาจะมีช่องว่างใช่ไหมคะเนี่ยค่ะม้วนเล็กนะคะอย่างนี้เรียกม้วนเล็ก นะคะป้าให้ดู จะให้ยกตัวอย่างให้ดูม้วนใหญ่อีกเหรียญหนึ่งนะคะชัดๆเนี่ยค่ะม้วนใหญ่ ม้วนใหญ่ข้างในจะไม่มีช่องว่างเลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ จะเต็มหมดเลย ค่ะ ม้วนเล็กม้วนใหญ่ เห็นไหมคะ หัวค่ะหัวเลข6ค่ะเดี๋ยวป้านาจะเอาแผ่นกล้องลงมาชัดๆให้เห็นนะคะบอกรายละเอียดก่อนนะคะ คุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะจับภาพให้ดูชัดๆเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะคะปี2549ค่ะ2549นะคะ จะแยกย่อยออกมาด้วยสองแบบนะคะอีกแบบหนึ่งคือเลข6ม้วนเล็กค่ะ เลข6ม้วนหัวที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะเลข6ม้วนเล็กและอีกเหรียญหนึ่งคือเลข6ม้วนใหญ่ค่ะ สองรุ่นนะคะเลข6ม้วนเล็กและเลข6ม้วนใหญ่ที่ป้านัทเปรียบเทียบให้ดูเมื่อกี้ชัดเจนนะคะเลข6ม้วนเล็กและเลข6ม้วนใหญ่ สองรุ่นนะคะ ไม่ได้แยกจำนวนผลิตนะคะเขาจะผลิต รวมกันเลยนะคะจำนวนนะคะ236,500,000เหรียญค่ะ ถือว่าไม่เยอะนะคะผลิต200 ล้านไม่เยอะค่ะอยู่ในอันดับที่ ต้นๆค่ะ อันดับที่ไม่เกินอันดับ10ค่ะ ถ้ารวมมาก็จะอยู่ในติด1ใน10นะคะปี49จะเป็น ม้วนเลข6หัวเล็กและเลข6หัวใหญ่ค่ะ ราคาประเมินนะคะเลข6หัวเล็กอยู่ที่40 บาท UNC นะคะ UNC 40 บาท เลข6ม้วนใหญ่อยู่ที่80 บาทค่ะอันนี้ม้วนใหญ่จะแพงกว่านะคะ ไม่เหมือนปี 36อันนั้น6เล็กจะแพงอันนี้ม้วนใหญ่แพงค่ะ เนี่ยค่ะป้านาจะให้FC นะคะลองไปเล่นกันดูนะคะไปหาดูสนุกสนุกนะคะไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นที่นิยมนะคะไม่ต้องหาไปขายคือหาเล่นให้สนุกอะค่ะนะคะได้มีลูกเล่นเพิ่มเติมนะคะ1 บาทปี29ปี29เป็นตัวติดอันดับหนึ่งของ1 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่29เขาก็จะมีช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวใช่ไหมคะ เขา1 บาทเขาจะมีแยกย่อยเยอะค่ะอย่าง49ก็จะมีพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะคะ46ก็จะมี6เล็ก ม้วนเล็กม้วนใหญ่36ก็จะมี เลข6เล็กเลข6ใหญ่ค่ะเขาจะมีอะไรให้เราเล่นเยอะ เหมือนกันนะคะก็สนุกสำหรับนักสะสมนะคะเพลินๆนะคะเดี๋ยวป้านาจะให้ เอาจับภาพให้ชมชัดๆนะคะว่า ม้วนเล็กม้วนใหญ่ ดูยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญบนคือ เหรียญบนคือม้วนเล็กใช่ไหมคะเห็นไหมคะม้วนเล็กเขาจะมีช่องว่าง ในไส้เลข6เห็นไหมคะม้วนหัวเขาจะเล็กนิดนึงนะคะแล้วอันล่างนะคะเป็นม้วนใหญ่ค่ะม้วนใหญ่นี่เขาจะเต็มเลย เนี่ยค่ะ มือป้านาไม่นิ่ง ค่ะ ม้วนใหญ่เขาจะเต็มไม่มีช่องว่างข้างในเลยใช่ไหมคะม้วนเล็กเขาจะเหลือช่องว่างค่ะเพราะหัวเขาจะเล็กนะคะเนี่ยค่ะ ใต้ประเทศไทยอ่ะนะคะ2546ค่ะ6ม้วนเล็ก2546 6ม้วนใหญ่ค่ะ ค่ะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะที่ป้านาถนำเสนอนะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเอาไปเล่นสนุกสนุกกันนะคะไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะ ค่ะ6ม้วนเล็ก6ม้วนใหญ่เห็นชัดเจนเนาะค่ะ6ม้วนใหญ่จะมีราคากว่านะคะจะราคาจะแพงกว่า6ม้วนใหญ่จะหายากกว่าค่ะ6ม้วนเล็กจะหาง่ายกว่าจะมีเยอะกว่าค่ะ นะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะป้านาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จบไว้ที่2549 เลข 6 หัวเลข 6 ม้วนเล็กม้วนใหญ่ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ